สวัสดีทุกคนยามดึกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ ผีล่าหัว ระวัง ถ้าผีมันออกล่าหัวเมื่อไหร่แล้วแล้วก็ มันจะยังไม่กลับ จนกว่ามันจะได้หัว เรื่องนี้เป็นเรื่องประสบการณ์ตรงของผมเองนะครับ ที่คอนโดย่านปากทางลาดพร้าว ผมอาศัยอยู่ที่นี่มาแล้วกว่า ห้า ปีและเคยได้เห็นสิ่งเร้นลับพลังงานวิญญาณ แวะเวียนมาหลายต่อหลายครั้งนะ แต่ครั้งนี้ต่างออกไป เพราะมันเป็นครั้งที่ผมเห็นชัดที่สุด แบบชัดทุกรูขุมขนระดับ โฟร์ เค เลยทีเดียวครับ ก่อนที่จะไปเข้าสู่เรื่องของผีกุมาร โฟร์ เค ผมอยากจะขอให้ทุกคนช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสักนิดนึงนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้ว ผมทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งฮะ ที่นี่เนี่ยดูเหมือนจะมีการเล่นของขลังแบบมากผิดปกติ ปกติคนทั่วๆไปที่เคยเห็นกันใช่ไหมก็จะมีพวกตุ๊กตาฮกลกซิ่ว เทพเจ้าจีนทั่วไปหรือตี่จู้ของจีนอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ที่นี่จะมีพวกแบบกิ่งไม้แปลกๆพันสายสิญจน์คล้ายๆหวายนะครับ หรือฟรอยที่แบบห่ออะไรสักอย่างทรงกลมๆมีสายสิญจน์ซึ่งผมก็ไม่มีความรู้ทางด้านนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครรู้เนี่ยช่วยคอมเมนต์ไว้นิดนึงนะ บางช่วงบางเดือนเนี่ยเขาจะให้เข้าประตูหน้า แต่บางช่วงจะให้เข้าด้านข้าง หนักที่สุดเลยที่ผมเจอนะครับ ก็คือเลือดครับ เอาเลือดสดๆเนี่ยมาเทไว้ในชักโครกห้องน้ำชาย ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือเลือดอะไร แต่ผมผมแน่ใจว่ามันคือเลือด เพราะผมเป็นคนกดชักโครกลงไปเอง เพราะว่าต้องการจะใช้งานชักโครกนะครับ ถ้าใครมีความรู้อีกครั้งนะครับ รบกวนคอมเมนต์ไว้สักนิดนึงนะ ผมอยากรู้มานานแล้ว แต่ก็ไม่เคยไปถามใครนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งฮะ ลูกน้องผมประสบอุบัติเหตุ มอเตอร์ไซค์ชนที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว จนตัวเนี่ยปลิวตกลงไปในแม่น้ำหรือในคลองอะไรสักอย่างนะฮะ ผมจำไม่ค่อยได้ แต่ว่าเราจับกลุ่มคุยกัน ผมก็ยืนฟังอยู่ด้วย ลูกน้องบอกว่าแปลกมากตอนที่ตกลงไปในน้ำเนี่ยเอาหัวลง แต่รู้สึกเหมือนมีผีมารับหัว พูดไปก็ขนลุกไปนะ คนปกติไม่น่ารอดแล้ว ผมก็เออฟังอยู่ว่า เอ๊ะ หรือว่ามีผีอะไรบางอย่างที่คอยปกป้องเขาอยู่หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าต้องกลับมาทำงาน ตัดภาพกลับมาที่คอนโดครับ กลางดึกคืนนึง ผมนอนหลับอยู่กับแฟนเก่านะฮะ น้องเคลียร์นามสมมุตินะครับ ซึ่งกลางดึกเนี่ยผมก็ได้ยินเสียงแปลกๆฮะ เสียงคล้ายน้ำหยด แมะ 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 ผมลุกขึ้นท่ามกลางความมืดครับ แต่ไม่กล้าเปิดไฟเพราะว่ากลัวจะไปรบกวน แฟนเข้านะฮะ ซึ่งเราเคยมีปากเสียงกันมาหลายครั้งแล้วเรื่อง กลางคืนเวลานอนนะครับ และรบกวนเวลานอน ผมก็ค่อยๆหันซ้ายครับ ไม่มี พยายามหาต้นตอของเสียงนะ เหลือบหันมองไปทางขวา ไม่มี ผมค่อยๆมอง ตรงไปที่ปลายเตียงครับ ค่อยๆคลานเข้าไปใกล้ๆอะ ได้ยินเสียงน้ำแมะ แมะ น้ำหยดครับผม ชัดเลยอะ แอร์ตันครับ น้ำหยดลงมาจากแอร์ ผมก็จึงไปหากะละมังเนี่ยมาลองน้ำเพื่อให้อ่าน้ำเนี่ยมันหยดลง แต่ว่าให้ลงตรงขอบพอดีจะได้ไม่มีเสียงดังรบกวนนะครับ เทคนิคนี้ใครเอาไปใช้ได้นะครับ ตอนกลางคืนก่อนจะเรียกช่างแอร์มาล้างในวันรุ่งขึ้นนะฮะ ทีนี้ ผมก็กลับมาหลับต่อครับ ก็กำลังนอนหลับสนิทเลย แต่ก็ต้องรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกครั้งฮะ เพราะว่า ห้องเนี่ยเวลาอยู่กันสองคนอีกคนนึงเดินไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมเราเราก็จะรู้สึกตัวนิดๆนะ ผมก็รู้สึกแล้วว่าอ่ะเคลียร์เดินไปเข้าห้องน้ำแล้ว ซึ่งก็มองเห็นอยู่ที่ปลายเตียงนะครับ ก็ไม่ได้เอะใจอะไร เพราะว่าเคลียร์ก็ลุกไปเข้าห้องน้ำกลางดึกเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ว่าเคลียร์ก็เดินไปหยุดอยู่ตรงหน้าห้องน้ำนะครับ ไม่เข้าไปสักที ผมก็เรียก เพราะว่ารอ เวลาเวลาอีกคนไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมเราก็จะแบบเออ กลับมานอนแล้วเราถึงค่อยนอนต่อได้ใช่ไหมเพราะว่าเราเป็นคนตื่นง่าย ผมก็เรียกเคลียร์เคลียร์ทำอะไรอ่ะเข้าห้องน้ำหรอ โดยโดยเสียงจริงๆก็คือเสียงของคนที่เพิ่งตื่นนะ เรียกไปพลางเอามือกวาดไปทางด้านขวาพลางครับ ขนลุกเลยฮะ เคลียร์ยังนอนอยู่ที่เดิมครับ ผมร้องลั่นนะฮะด้วยความหลอน เว้ยเฮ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 ้ย ร้องลั่นฮะเคลียร์ก็ตื่นขึ้นมาเปิดไฟ แล้วก็คุยกันสักพักว่าผมเห็นอะไรผมก็เล่าให้ฟังตามแบบที่ผมเล่าเมื่อกี้แหละ ก็มีปากเสียงกันเล็กน้อยอีกแล้วนะฮะก็ไม่เป็นอันได้หลับได้นอนผมก็ต้องบอกว่าเออก็มันเห็นแบบนี้จะให้ทำยังไงอ่ะเขาเขาก็บอกว่าเขาก็หลอนอย่าทำแบบนี้ผมก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้ทำเว้ยมันเห็นมันไม่ใช่เป็นการทำสักพักหนึ่งก็ต้องเข้านอนกันต่อเพราะว่าต้องเป็นวันทำงานต้องไปทำงานแต่เช้านะครับ และรอบสุดท้ายของค่ำคืนก็มาถึงฮะ ผมนอนทางซ้ายเคลียร์นอนทางขวาเหมือนเดิมผมนอนตะแคงซ้าย เข้าหาพื้นที่ว่างข้างเตียงส่วนเคลียร์ นอนตะแคงขวา ติดหน้าต่างกระจกผ้าม่านซึ่งเป็นพื้นที่แคบครับอารมณ์ประมาณว่าแบบผีไม่น่าจะมายืนอยู่ที่แคบๆหรอกผีมันต้องมายืนที่กว้างๆอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่ะผมก็นอนหลับไปแล้ว ก็หลับไปได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงครับก็รู้สึกเหมือนใครจ้องมองผมอีกแล้ว ผมก็ค่อยๆลืมตาขึ้นครับ คราวนี้ชัดจริงๆฮะ ชัดระดับ โฟร์ เค เลยก็คือเห็นเป็นเด็กมัดผมจุกฮะ ไม่ใส่เสื้อนะ แต่มีสายสังวาลแบบ ไขว้เป็นตัว X นะครับ นุ่งโจงกระเบนสีแดงลายทองแบบนั่งกึ่งยืนกึ่งนั่งอ่ะ ข้างๆเตียงคือติดหน้าผมเลย แล้วก็ เท้าคาง มองผมอยู่ ครั้งนี้ที่มันต่างกับครั้งอื่นๆคือ มันชัดมาก ครั้งอื่นๆมันจะเป็นแบบเหมือนแบบคนเมาขี้ตานะฮะ แบบเพิ่งตื่นอะไรแบบนี้ แต่ครั้งนี้คือชัดเหมือนเห็นคนเป็นๆ และไม่หายไปไหนสักทีนะครับ เท้าคางสะแยะยิ้มให้ผม จนผมต้องร้องลั่นอีกครั้งหนึ่งครับ เฮ้ย แล้ว เคียร์ก็ตื่นขึ้นมาเปิดไฟครับ ครั้งนี้ไม่บอกก็รู้ฮะ มีปากเสียงกันค่อนข้างรุนแรง คือไอ้ความกลัวมันมันก็กลัว แต่สุดท้ายไอ้การมีปากเสียงกัน มันก็เหมือนไปกลบความกลัวนะฮะ ลึกๆในใจผมก็รู้สึกว่า ผีเด็กกุมารเนี่ยน่าจะตามมาจากบริษัท เพราะว่าที่บริษัทก็ยังมีเรื่องหลอนๆเรื่องอื่นอีกนะครับ ก็เดี๋ยวไว้สรุปเป็นตอนหนึ่งให้เล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครมีเรื่องหลอนเนี่ยสามารถส่งเรื่องหลอนมาได้ทางคอมเมนต์นะฮะ หรือว่าจะส่งเข้ามาทาง Facebook Page ก็ได้นะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องหลอนๆที่เกิดขึ้นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ กับตัวผมที่คอนโดแห่งนี้นะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องสยองขวัญ สิ่งเร้นลับ ประสบการณ์ขนหัวลุกนะครับ กับรายการผีล่าหัวกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับค่ำคืนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ครับ